วันนี้อยู่บ้านโนนเกษตรอำเภอขามสแกแสงบ้านเกิดฉันนั่นเดพาแม่นายมาทำพริกดิบจังหน่อยก่อน อันนี้สูตรแม่นายฉันดอกหนาตอนแรกก็ปอกหอมปอกกระเทียมก่อน แล้วก็ไปเก็บพริกดิบกระสวนหลังบ้าน บ้านฉันน่ะไม่อดแนวกินดอกดูพริกฉันไปเลยไอ้ยังอ้วอันนี้ปลูกก็ย่าไอ้หมาหน่อยแกปลูกไว้ให้นั่นนี่นะปลาทูก็เข่งหกสิบบาทตัวไอ้ยังใหญ่ย่างให้มันหอมไม่แก้ใส่พริกแล้วก็คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วไปคั่วมาพอให้มันโสนโสนภาษาบ้านฉันก็เหี่ยวนั่นดิใช่ไหมฮึเสร็จแล้วแม่นายฉันก็เอาไปตำพอตำไปจะหน่อยนึงก็ไปแกะปลาทูที่เองย่างไว้เมื่อกี้อันนี้เขาเรียกว่าพริกดิบทะเลอะไรเหล่าทะเลก็ปลาทูแล้วว่าทะเลอาจจะจันจะเจ็บพวกแกเออเสร็จแล้วก็ไปหาเก็บผักหลังบ้านมาต้มหลังบ้านฉันก็มีผักบัวแพะอันนี้ก็ยอดมะลุมใครชอบกินเด้งคอมเมนต์ฉันมาได้เด้อยอดแค่ก็คือกันเสร็จแล้วแม่นายฉันก็ต้มเลยแล้วที่เคยรอนี้ระหว่างเองรอผักต้มเองก็ไปละลายน้ำพริกดิบเองก่อนสูตรแม่นายฉันน่ะไม่ยากดอกใส่ผงชูรสหลายๆแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแต่จริงๆมันต้องใส่น้ำปลาน้ำปลาก็คือน้ำปลาร้าที่ต้มทุกวันนั่นแหละสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครต้มกันดอกเลยใส่น้ำปลาร้าแทนสมัยก่อนอยู่กับแม่ใหญ่แม่ใหญ่ฉันถามทุกเช้าเลยเหลียวไอ้นายไอ้นายต้มหม้อป้ายังต้มให้แม่ใหญ่จะหน่อยดึงมันบ่มีละลายน้ำพริกก็นั่นน่ะดิดูแม่นายฉันกินยอดแคดูถั่วลูดยอดแคไอ้ยังคือแล้วก็ตักน้ำพริกราดเลยกินแล้วเขาเจ้าบ้านเองร้อนๆพวกแกเอ้ยอร่อยหม้อร่องของแท้แน่นอนทำไอ้ยังง่ายลองทำตามกันเด้อพวกแกเอ้ย